ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
อุ้ย หนูเล็ก เปรี้ยวจังเลยอ่ะ
เซ็กซี่เหรอคะ
เนื้อตัวมึงอะเปรี้ยวมากเลยอะ
ไอ้น่ารักอย่าอำน้องส
ยกจะสูงเชียร์
ิ
นี่ว่าแต่ว่าไปไหนมาล่ะ
ไปเรียนพิเศษมาค่ะ
เออแล้วมีอะไร
เบื่อมากเลยเจอแต่คนเพี้ยนๆโอ้ยดูสิคะวันนี้แบบว่าเดินขึ้นแท็กซี่ใช่ปะแล้วก็พอปิดประตูปั้งแท็กซี่ก็หันมาพูดเลย
เจอแต่คนเพี้ยนๆยังไงอะ อ่ะ ว่า
ไม่สนิทครับ ดูสิเพี้ยนไหมล่ะคนเพิ่งจะเจอกันจะสนิทได้ยังไงอะงงไปหมด
อืมบ้าหรือเปล่าเขาบอกกับประตูเองอะปิดไม่สนิท
ยังไม่จบนะคะ
ยังไงอะ
นี่พอไปถึงโรงเรียนนะคะเรียนพิเศษเนี่ยคุณครูก็สอนอะบอกว่านักเรียนอยากฉลาดต้องกินปลาเยอะๆดูสิคะเพี้ยนกันไปใหญ่แล้ว
ทำไมเพี้ยนยังไง
ที่บ้านน่ะแมวกินปลาทุกวันเลยยังบวกตัวเลขไม่ได้สักตัว
เพี้ยนเนาะ
เออครูใช่ปะ
มึงอะ บ้าเปล่าเนี่ย
ไม่น่ารักอย่าว่าน้องสิน้องอายนะน่ารักปะ
นั่งลงจะอ้วก
อืม